สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ว่าจะพามาทำปรับปรุงดินเพื่อปลูกเห็ดทรัฟเฟิลแต่ว่าหิมะมันมันลงมากเลยทำไม่ได้นะคะก็เลยชวนมาทำหิมะหวานเย็นแทนแล้วกัน ส่วนใครที่จองเห็ดทรัฟเฟิลไว้นะคะหัวเชื้อเห็ดทรัฟเฟิลอ้อยจะต่อเชื้อเพียงแค่หก หกครั้งแค่นั้นค่ะแล้วจะใช้ดอกเห็ดใหม่สดใหม่นะคะมาต่อเชื้อเพราะฉะนั้นใครจองได้ถือว่าโชคดีนะคะถ้าใครไม่ได้อย่าโกรธกันนะคะเพราะว่าต่อเชื้อแค่หกครั้ง จะจะไม่ทำการต่อเชื้อเยอะเพราะเชื้อจะอ่อนนะคะ วันที่สิบสองมกรานี้จะมีเห็ดทรัฟเฟิลสีน้ำตาลและเห็ดทรัฟเฟิลดำนะคะเข้ามาให้ทำ เชื้อเห็ดนะคะใครสนใจ ก็ทักแรงๆเลยค่ะ ก็จะได้มีหัวเชื้อไว้ใส่กันนะคะเดี๋ยวจะมาทำวิดีโอการใส่เชื้อการปรับปรุงดินให้ดูนะคะใครสนใจก็สั่งจองกันได้ค่ะ ส่วนหัวเชื้อเห็ดอื่นๆอย่างหัวเชื้อเห็ดถุง เห็ดบ้านเห็ดป่านะคะก็มีมาเรื่อยๆนะคะก็ลองทักทายกันเข้ามาค่ะเผื่อจะได้บ้างรู้สึกว่า <laughs> คิวจะยาวนะคะ ถ้าใครโชคดีก็ได้ค่ะ อาจจะต่อเชื้อแค่หกครั้ง จะไม่ต่อเชื้อเยอะเพราะเชื้อจะอ่อนนะคะเราเดี๋ยวจะลงวิธีทำเชื้อเห็ดให้ดูเรื่อยๆนะคะ ใครที่สนใจทำเชื้อเห็ดป่านะคะ ลองฝึกหัดวิธีเพาะเชื้อเห็ดป่าด้วยตนเองที่อ้อยได้ลงไว้ให้ดูใน YouTube นะคะ เพราะเชื้อเห็ดป่าหายากและมีราคาแพงถ้าทำใช้เองได้จะประหยัดมากๆเลยค่ะ ยินดี แชร์ประสบการณ์และความรู้นะคะ จะซื้อเชื้อไปขยายเองจะประหยัดเงินได้เยอะอยากจะใส่เชื้อมากแค่ไหนก็ได้ใส่เชื้อแน่นๆเกิดแน่นอนค่ะอ้อยลงวิธีทำเชื้อเห็ดไว้หน้าโพสต์ไทม์ไลน์ของอ้อยเองหรือจะเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้นะคะสุดท้ายนี้ใครที่เริ่มเพาะหรือเริ่มทำเห็ดป่าก็ขอให้ประสบผลสำเร็จกันทุกคนเลยนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นการนึ่งฆ่าเชื้อด้วยหม้อหรือซึ้งนึ่งธรรมดาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ